ส่วนสายรีโมทเนี่ยเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆผมก็บอกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่กับผมนะครับกับช่องตุ่ดตู่พาเที่ยวนะครับหรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับเพื่อนๆเนาะคลิปนี้เรามาทำตามคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆบอกว่าช่วยทำคลิปให้ดูหน่อยแบบนี้ครับเพื่อนๆผมก็ได้ทำออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับเนื่องจาก FC ทางบ้านหรือเพื่อนๆทางบ้านถามกันเข้ามานะครับในการติดตั้งเครื่องเสียงด้วยตนเองนะครับเพื่อนๆเนาะถามเข้ามาว่าพี่ครับ สายกี่มิลครับสายไฟแบตเตอรี่กี่มิลครับสายลำโพงกี่มิลครับ สายไฟโชว์ใช้แบบไหนครับสวิตช์ใช้แบบไหนครับฟิวส์ใช้แบบไหนครับผมก็เลยประมวลผลออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆเห็นกันชัดๆว่าลักษณะการใช้สายนะครับเพื่อนๆเนาะ วิธีการเลือกใช้สายนะครับเพื่อนๆเราจะต้องใช้สายที่เป็นทองแดงแท้นะครับเพื่อนๆเนาะเป็นทองแดงแท้ ที่ไม่มีอลูมิเนียมผสมนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดมีอลูมิเนียมผสมเนี่ย ถ้าเราตัดเนี่ยมันจะเห็นเป็นอลูมิเนียมผสมนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับเพื่อนๆแต่ใช้นานๆไปเนี่ย ถ้าไม่ใช่ทองแดงแท้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมผสมเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดขี้เกลือแล้วก็เปื่อยในที่สุดแล้วก็ขาดในนะครับเพื่อนๆนะมันก็จะไม่ทนเท่าทองแดงนะครับเพื่อนๆแรงดันก็จะไม่ดีเท่าทองแดงแท้นะครับเพื่อนๆแต่ก็ใช้ได้ครับตามงบประมาณของเรานะครับเพื่อนถ้าเป็นทองแดงแท้ก็จะมีราคาสูงขึ้นไปอีกถ้าเป็นอลูมิเนียมผสมก็จะถูกแต่มีน้ำหนักเบาถ้าเป็นทองแดงน้ำหนักจะหนักนะครับเพื่อนสังเกตง่ายๆแต่ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆใช้ได้เหมือนกันตามงบประมาณของเราก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะวิธีการเลือกใช้นะครับเพื่อนๆเลือกใช้กับคลาส AB เนี่ยเราจะต้องใช้สายแต่ก็จะใช้ตั้งแต่ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลย นะครับถึง12มิลก็ยังได้เลยนะครับ AB นะครับเพื่อนๆนะ AB คลาส AB นะครับ6มิล8มิล9มิล10มิล12มิลเลยนะครับเพื่อนๆใช้ได้เลยนะครับเนี่ยครับใช้ได้ครับเพราะว่าที่ power เนี่ยเขาบอก30แอมป์นะครับเพื่อน30แอมป์ ก็เลือกใช้สายที่เหมาะสมก็คือ6มิล8มิล9มิล10มิลครับเพื่อนๆใช้ได้เลยครับสำหรับแรงดันขนาดนี้นี่ถือว่าพอดีนะครับส่วนสายซับนะครับเพื่อนๆสายซับที่มีพลังวัตต์ถึง 2,800 วัตต์ก็จะใช้ตั้งแต่เบอร์ 12 เลยนะครับคลาส B นะเบอร์ 12 ถึง 20 เลยนะครับใช้ได้นะครับเพื่อนๆไม่ตายตัวนะ นี่คลาส D นะครับเพื่อนคลาส D เนี่ยคลาส D ก็จะใช้ตั้งแต่12 มิล 16 มิล 20 มิลนะครับสำหรับ 2,800 วัตต์ถ้าเกิด 3,500 วัตต์ขึ้นก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเพื่อนคลาส D ตัวนี้ละ จะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะเป็นเส้นใหญ่นะแต่เบอร์ 33 33ถึงเบอร์50เลยนะครับเพื่อนถึงเบอร์50หรือเลยนี่ก็ได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับยิ่งใหญ่ยิ่งดีนะครับเพื่อนๆนะเนื่องจาก แรงดันกระแสไฟฟ้าเนี่ยของแบตเตอรี่เราเนี่ยมันจะได้อิ่มตัวครับเพื่อนๆถ้าเราใช้สายใหญ่ถ้าสายไฟใหญ่ขนาดนี้ก็คือขับซับดอก15แล้วนะเพื่อนๆเนาะถ้าเกิดอยู่ในไซส์นี้ก็ ดอก12นิ้วครับขับ12นิ้วสบายๆเลยครับเพื่อนๆส่วนอันนี้ก็เป็นคลัส AB นะครับเพื่อนๆนะเข้าใจนะครับเข้าใจตามนี้นะครับเพื่อนๆนะ6มิลก็จะมีไส้ในเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมผมให้ดูใกล้ๆนะ6มิลก็จะมีไส้ในที่เล็กนะครับส่วน8มิลก็ใหญ่ขึ้น9มิลก็ใหญ่ขึ้นไปครับ10มิลใหญ่ขึ้นไปตามลำดับ ของขนาดทองแดงเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆก็เลือกใช้ตามงบประมาณของเราแล้วก็ความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดเราเอาสายประเภทนี้ครับเล็กๆเนี่ยไปต่อ class D นะครับเพื่อนๆไปต่อ class D เนี่ยพลังแรงดันของกระแสไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันจะไม่พอนะครับเพื่อนมันจะไม่อิ่มนะ ถ้าเพื่อนๆเลือกใช้สายที่ไม่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะเกิดการตัดในระบบนั่นเองนะครับเพื่อนเพราะว่ากระแสไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ balance กับ power กำลังวัตต์ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนถ้าเราเอาสายเล็กๆเนี่ยไปใช้เนี่ยจะไม่เหมาะสมควรที่จะเลือกใช้สายที่ใหญ่ขึ้น กับ power class D นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆจะให้ดูตูด power class D นะรูของเขาใหญ่มากนะครับเพื่อนเขาก็ต้องการกระแสแรงดันที่ดีนะครับเพื่อนๆถ้าเราไปใช้สาย เบอร์ 6 อย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเห็นไหมมันเล็กมันไม่เหมาะสมนะครับ สายที่เราใช้ก็คือสามารถทำกาวได้เลยนะครับเพื่อนๆสายไฟที่เราใช้เราก็ตัดทำกาวได้เลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราใช้สาย ที่มันเล็กเกินไปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมมันไม่เหมาะสมกับ power class D นะครับเพื่อนๆมันเหมาะสมกับ เบอร์ 12เนี่ยครับเพื่อนๆเห็นไหมกับเต็มเบ้าเลยเบอร์ 12นะครับกระแสอิ่มๆไปเลยครับเบอร์ 12นะครับเนี่ยครับเบอร์ 12ต่อไปเบอร์ 16ได้ไหมเบอร์ 16 16ก็เริ่มเต็มเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมเริ่มเต็มแล้วอันนี้เป็น power class D นะครับเพื่อนๆนะ class D เบอร์ 16เริ่มเต็มนะครับ ลองเบอร์ 20สิเบอร์ 20 มิลนะครับเบอร์ 20 มิลเต็มรูพอดีเลยครับเพื่อนๆเนี่ย วิธีการเลือกใช้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆนะถ้าเรามีงบประมาณเนี่ยในการซื้อสายเนี่ยกระแสไฟฟ้ามันก็อิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆอย่าไปใช้สายที่ไม่มีคุณภาพนะครับใช้สายที่มันเป็นทองแดงแท้และมีคุณภาพเราก็จะได้แรงดันเสียงที่ดี เราก็จะได้แรงดันไฟฟ้าที่ดีด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่มันก็อิ่มนะครับเพื่อนๆวิธีการเลือกง่ายๆนะครับ สมมุติว่าเราใช้ power ขับ12 นิ้วตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราไปใช้สายแบตที่ใหญ่ มันก็ดีครับเพื่อนๆมันก็ดีแต่ว่ามันก็เกินความจำเป็นเกินไปนะครับเพื่อนๆเนาะเพราะว่ามันใหญ่มาก อันนี้เหมาะสำหรับ power 3,000 วัตต์ขึ้นไปเลยนะครับเพื่อนๆเหมาะสำหรับดอกขับดอก15 นิ้วนะครับเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับเข้าใจตามนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมก็ไม่รู้จะทำคลิปบอกแบบไหนผมก็เลยยกมาตั้งแผงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆคลาส AB นะครับเพื่อนคลาส AB ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เขาก็เหมาะสำหรับ6 มิล8 มิล9 มิล10 มิลนะครับเพื่อนๆดู6 มิลเนี่ย เขาก็สามารถเข้าหางปลาได้นะครับเพื่อนๆนะครับ6 มิลถึง12 มิลหรือ10 มิลนะครับเพื่อนๆถือว่า พอดีแล้วครับสำหรับคลาส AB นะครับขับกลางเนี่ยกระแสไฟฟ้ากำลัง อิ่มเลยนะครับเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับตามนี้นะครับเพื่อนๆนะตามนี้เลยวิธีการเลือกใช้สาย แบตเตอรี่ให้กับ power class AB แล้วก็ class D นะครับเพื่อนๆโอเคต่อไปเรามาดูสายลำโพงกันบ้างครับ สำหรับสายลำโพงนะครับเพื่อนๆสายลำโพงซับเนี่ย ผมต้องบอกในหน้าที่นี้ก่อนนะครับมันไม่ตายตัวนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะใช้ แบบไหนก็ได้นะครับแต่ที่ผมใช้เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น F3 นะครับ F3 ก็จะมีทองแดงอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหม เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ดูครับ F3 ก็ไส้ในใหญ่ๆเลยนะครับเพื่อนเห็นไหม นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับเพื่อนๆ F3 ก็ใช้ได้ นะครับส่วนสายเสียงกลางเนี่ยสายไฟเสียงกลางของลำโพงเนี่ยครับก็ใช้ F20 นะครับ F20 ทองแดงก็ใหญ่ๆเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยทองแดงใหญ่ๆเลย ก็ใช้ได้ครับเพื่อนๆสองตัวนี้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้เลยนะครับว่ายี่ห้อไหนนะครับแต่ผมเลือกใช้ยี่ห้อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะส่วนสายไฟโชว์เนี่ย ก็จะเป็นขาวแดงนะครับขาวแดงแดงขาวเนี่ยนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับอันเนี้ยสองอันเนี้ยเหมือนกันครับ เป็นสายไฟโชว์นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่าใช้สายแบบไหนนะครับก็สายคู่แบบนี้เลยครับเพื่อนๆแดงขาวเขียวขาวเลยครับเพื่อนๆส่วนสายรีโมทเนี่ยเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆผมก็บอกว่าเบอร์1ก็ใช้ได้นะครับเบอร์ 1.5 ก็ใช้ได้ส่วนอันเนี้ยเป็นเบอร์ 1.5 อันนี้เบอร์2นะครับเพื่อนๆเบอร์2สุดที่ผมใช้ประจำก็คือเบอร์ 1.5 นะครับคือเบอร์นี้นะครับเพื่อนๆ เบอร์ 1.5 คือเบอร์นี้นะครับ ใช้กับสายรีโมทด้วยสายกาวปีด้วยใช้ได้เลยครับเพื่อนๆผมก็ใช้เบอร์นี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็จะใช้เบอร์2ก็ได้นะครับหรือเบอร์1ก็ได้เช่นเดียวกันครับเพื่อนๆเลือก ใช้ความเหมาะสมนะครับสำหรับ power เราด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะ โอเคนะครับ ตรงนี้เคลียร์แล้วนะครับเพื่อนๆเนาะสายรีโมทตรงนี้นะครับสายรีโมท ก็มี 1 1.5 อันนี้เบอร์2นะครับเพื่อนเบอร์2โอเคนะครับสิ่งที่ ผมเลือกใช้ประจำก็คือเบอร์ นี้นะครับส่วนสวิตช์ผมก็เลือกใช้เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนมีทั้ง2ขาและก็3ขานะเนี่ย ก็เลือกใช้แบบนี้นะเพื่อน มันก็ไม่ตายตัวนะครับเพื่อนเพื่อนๆก็อาจจะซื้อสวิตช์ที่เขามีจำหน่ายนะ ตรงกับสวิตช์ รุ่นรถของคันนั้นเลยก็ได้นะครับหรือเป็นสวิตช์เครื่องบินก็ได้นะครับเพื่อนในที่นี้ผมไม่มีของนะผมก็เลย นำยกตัวอย่างประเภทนี้มาให้เสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพราะว่าสวิตช์เครื่องบินอ่ะผมเพิ่งใช้หมดไปนะครับเพื่อนๆแล้วก็สวิตช์ที่ใส่กับรถได้พอดีเลยเนี่ย มันก็มีจำหน่ายนะครับเพื่อนๆผมไม่มีนะตอนนั้นผมไม่มีเอานำมาโชว์เพื่อนส่วนสวิตช์เนี่ยมันไม่ตายตัวเราก็เลือกใช้เอาแต่ความเหมาะสมนะครับส่วนหางปลานะครับเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับเพื่อนๆนะอันนี้หางปลาลงกาวหรือแบตเตอรี่รถเลยนะครับเพื่อนๆมันก็มีหลายรูปแบบนะ ก็ไม่ตายตัวเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนสิ่งที่ผมใช้ประจำก็คือเป็นรุ่นนี้นะครับเพื่อนรุ่นนี้ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์10นะครับเพื่อนเบอร์10เบอร์10อันนี้เป็นเบอร์12นะครับเพื่อน ถ้าเราหารูลงกับน็อตเบอร์12ได้เราก็ใช้หางปลาเบอร์นี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมก็จะใช้รุ่นนี้เลยนะครับหางปลาส่วนหางปลาเข้า power นะครับเข้า power class AB หรือ class D นะครับเพื่อนผมก็จะใช้หางปลารุ่นนี้เลยนะครับเพื่อนรุ่นนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นหางปลาเข้า power class AB ก็เป็นหางปลาเข้าสายลำโพงนั่นเองนะครับเพื่อนเนาะส่วนอันนี้ก็เป็นหางปลารีโมทหางปลาลงกาวเราก็เลือกใช้เอาครับมีหลายรูปแบบนะครับ รูปแบบเนี้ยผมจะใช้ประจำนะครับเพื่อนๆนะ ฟิวส์เนี่ยเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับพี่ครับใช้ฟิวส์แบบไหนครับผมก็เลยตอบไปว่าผมใช้ฟิวส์หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆมีขายตามเพจต่างๆทั่วไปนะครับเพื่อนๆเนาะเนี่ยครับฟิวส์100 แอมป์นะครับเพื่อนๆ100 แอมป์ จะไปดูภายในเลยครับเพื่อนๆแชวงออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่ครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับฟิวส์100 แอมป์นะครับเพื่อนๆเห็นไหม ถ้าเราเลือกใช้สาย รูใดรูหนึ่งจะเป็นสายซับนะครับเพื่อนเป็นสายซับ สมมุติว่าสายซับนะครับเพื่อน เบอร์12มิลนะครับมันก็จะใส่ได้พอดีเลยครับเพื่อนๆใส่ได้พอดีเลยนะครับ ใส่ได้พอดีเต็มๆเลยนะครับ ส่วน สาย power class AB นะครับเพื่อน class AB ถึงเบอร์10ก็ใส่ได้พอดีเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆนะกำลังดีเลยนี่สาย power AB นะครับเพื่อนๆ AB เราต้องโซตะกั่วทุกครั้งนะครับก่อนเข้าสายนะครับเพื่อนๆเนาะก่อนเข้าสายไม่งั้นเราจะขันไม่แน่นนะครับเพื่อนๆขันไม่แน่นพอขันน็อตหกเหลี่ยมไปแล้วมันก็จะกดทองแดงบี้นะครับเพื่อนถ้าเราโซตะกั่วด้วยเนี่ย มันก็จะไขแล้วมันก็จะแน่นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับเพื่อนฟิวก้ามปูเนี่ย100 แอมป์นะครับเพื่อนเห็นไหม เขาเขียนว่า100 แอมป์นะครับ เราก็ก่อนที่เราจะใช้เนี่ยควรเน้นย้ำเลยนะครับควรย้ำเนี่ยหางปลาเนี่ยให้แน่นทุกครั้งนะครับเพื่อนไม่งั้นฟิวส์เพื่อนๆจะละลายกระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่เนี่ยไป power เนี่ยมันก็จะไม่อิ่มนะครับเพื่อนๆจะต้องไขให้ดีไม่งั้นละลายแน่นอนครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ออกไปที่แบตเตอรี่ครับเพื่อนๆออกไปที่แบตเตอรี่นะครับ ผมก็ใช้รุ่นนี้เลยนะครับเพื่อนๆรุ่นนี้เลย หน้าตาก็มีหลายรูปแบบนะเพื่อนๆมันไม่ตายตัวเช่นเดียวกันนะการเลือกใช้ ฟิวส์นะครับ สามารถเลือกใช้ รุ่นอื่นก็ได้นะครับเช่นเดียวกันครับเพื่อนๆนะครับ ก็หน้าตาก็ออกไปแบบนี้เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับเพื่อนๆนะผมก็ ทำแบบนี้มาให้เพื่อนๆดูเลย เพื่อความเข้าใจนะครับ ผมก็แนะนำเพื่อนๆจนจบตัวสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็สามารถนำไปใช้กับเครื่องเสียงรถยนต์ของเราได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับผม เห็นเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับในคอมเมนต์เนี่ยผมก็ทำแบบนี้ให้เพื่อนดูเลยเพื่อความเข้าใจนะครับเพื่อนเนาะนะครับเดี๋ยวผมอธิบาย คร่าวๆอีกรอบนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับส่วน power cut AB เนี่ยก็จะใช้ 6 มิล 8 มิล 9 มิล 10 มิล ถึง 12 มิลก็ยังได้เลยนะครับสำหรับ AB นะครับเพื่อนๆเนาะส่วน power sub ก็จะใช้ตั้งแต่เบอร์ 16 ถึงเบอร์ 20 ไปจนถึงเบอร์ 50 เลยนะครับ class D นะครับเพื่อน class D นะครับ ส่วนสายลำโพงต่างๆ เพื่อนๆก็เลือกใช้ตามนี้เลยนะครับ F3 F20 นี่เลยนะครับเพื่อนๆนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสายไฟโชว์ครับเพื่อนๆแดงขาวเขียวขาวในไฟโชว์ส่วนอันนี้ก็เป็น นี่นะครับเพื่อนๆสายรีโมทนะครับเพื่อนๆนะครับเลือกใช้ได้เลยนะครับเพื่อนๆนะส่วนอันนี้ก็เป็นสวิตช์ครับแล้วก็หางปลาแล้วก็เป็นฟิวส์ครับเพื่อนๆนะครับคลิปนี้ก็หวังว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาผมก็ตอบโจทย์กลับไปแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากเรานะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับเพื่อนๆบ๊ายบาย